An enemy has been defeated. An enemy has been destroyed a tower.
เคลียร์เลนก่อน
You have defeated an enemy.
桜餅が大好き。蛇の突撃。
You have defeated an enemy. Ultimate. Ultimate. Defeated. Onslaught.
この舞はパーティーの余興ですわ。
ครับสวัสดีลูกเพจทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจเกมเมอร์เสาะกราวนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสุ่ม skin Veres ให้ดูนะครับเป็นแนวทางนะ ก็ผมยังไม่มี skin นี้นะ กิจกรรมก็เพิ่งอัปเดตเข้ามาเมื่อเที่ยงนะครับผมก็มาสุ่มเลยนะ ให้เราเลือก skin สามอย่างนะครับ เฮ้ยมันมีฮีโร่ด้วยดิ อ่าผมจะเลือกเป็นเรียวมะแล้วก็อะไรนะลิเลียดีกว่า แล้วก็ Veres ดีกว่าเผื่อเรายังไม่มีตัว โอเค Veres ดีกว่า มาครับผมผมมีงบอยู่ สามพันสามร้อย นะครับผมเดี๋ยวผมจะใช้สูตรเอ่อ ห้าสิบ ห้าสิบนะ เดี๋ยวผมจะแบ่งกลางก่อน ไปครับห้าช่องแรกหกสิบสี่คูปองครับ ปะ ปุ๊บโอเคครับเกลือนั่นเป็นไรเดี๋ยวเราจะเอาฝั่งเอ่อฝั่งซ้ายก่อนนะ ขวาซ้ายซ้ายดี อีกห้าช่องครับสองร้อยสามสิบห้าปอง ไป โอเคนะได้ลิเลีย หมดเท่าไหร่เนี่ยหมดประมาณสามร้อยปองได้ลิเลีย หนึ่งตัวนะฮะอันนี้อะไรเนี่ย ส่วนลดพิเศษสองครั้งแปดสิบเก้าคูปอง อืมเอาข้างบนดีไหม เผื่อมันอยู่มุมๆไง โอเคครับข้างบนดีกว่าเนาะ ไปครับโอ้โหเกลือ เราจะเอาฝั่งซ้ายให้หมดก่อนนะ เฮ้ยมันอาจจะอยู่ช่องนี้ก็ได้นะเนี่ยอันเดียวเนี่ยไปครับสี่ร้อยปอง โอเคครับได้ Veres มาหนึ่งตัวนะฮะ มันจะอยู่ช่องนี้ปะเนี่ย ไปครับเปิดห้าเลยดีกว่า ห้าร้อยหกสิบห้าคูปองโอ้โหเริ่มแพงขึ้นเรื่อยๆนะออกมาโอเคครับผมได้เรียวมะมาหนึ่งตัวนะเฮ้ยเราได้มาครบแล้วเนี่ยไอ้ skin ที่เราเลือกเนี่ย เหลือแปดช่องครับเราเอาสามนี้ก่อน ห้าร้อยสามสิบเจ็ดปองมา โอ้โหเกลือจัดเฮ้ยจะเหมาหรือเปล่าเนี่ย เอาสองช่องนี้ก่อน เอาไปลุ้น ออกมาเลยมาจะได้ประหยัดสี่ร้อยห้าสิบแปดคูปอง โอเคครับผมเรียบร้อยครับได้มาแล้ว Veres อะไรนะซากุระฟูบุกิ ผมเหลืออยู่ เก้าร้อยสี่สิบเจ็ด คูปองนะ ถ้าสุ่มหมดนี่โอ้ แปดร้อยสามสิบเจ็ด ปอง ได้นะ เท่ากับว่าเหมาประมาณ สามพันสองร้อย นะครับ ประมาณนี้นะ แต่ผมจะไม่เอานะ ผมเอาแค่นี้พอครับ โอเค รับของรางวัลนะ นี่ก็ท่าเต้น โอเค อยู่ไหนเอ่ย นี่เรียบร้อยครับผมได้มาแล้ว Veres ซากุระฟูบุกิอ๋อในกรอบรูปด้วยนะ แล้วก็รับที่เอ่อเรียวมะต่อครับ ถือว่าถูกกว่ารอบที่แล้วนะ รอบที่แล้วมาประมาณ สี่พันสองร้อย สี่พันสามร้อย นะฮะสำหรับ Veres นะ รอบนี้ได้ มา สองพัน กว่า การันตี สามพันสองร้อย ถือว่าลดลงเยอะนะครับผม ใครจะเอาก็รีบเอานะ เพราะว่ามันถูกจัดเลย โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปรีวิว Veres กันดีกว่านะ ไปครับ หน้าโหลดเกมก็ประมาณนี้นะครับผมรูปโปรไฟล์นะ
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
โอเคครับผมเข้าสู่ตัวเกมเรียบร้อยนะ เกมนี้ผมเล่นเป็น Veres offlane นะครับผม เจอกับมาล็อกนะ ไม่น่ายากเท่าไหร่นะเราเจอมาล็อก
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ฝั่งเรามีลิเดียนะครับผมมีหน้าเทวนาถและก็แบทแมนนะครับ โอ้โหดูท่าวับ
この舞はパーティーの余興ですわ。
เป็นไง โคตรเท่โคตรคุ้มมาบอกเลย ใครยังไม่จัดก็ไปจัดได้นะครับผม การันตี สามพันสองร้อย นะ ผมบ้านผมได้มาในราคาประมาณเอ่อ สองพัน สองพันสี่ แล้วกัน อันนี้มีดักพุ่ม ดูดิ ดูท่าปั่นดิ โอ้โห สวยอยู่นะ ปั่นแล้วไม่โดน
First blood.
ปั่นมาดิ โอ้โห โคตรสวย ปั่น โอเค อย่างนี้เรากดได้นะครับ เนี่ย ตัวเมตาเหรอ มา โอ้โห ไม่โดน ไม่เป็นไร คุ้มนะรอบนี้ บอกเลยว่าคุ้มมากๆ อ้าว เฮ้ย รี เอาหลุดอีกแล้ว
ひな祭りは毎年祝うことができるが、こんなチャンスはまたとありませんわ。
อ้าวฮ่อ มา เข้ามาน้องกล้าหรือเปล่า มาดิน้องท่าเท่
レイジャー、プラサシ。
โอเค ได้เจ็บนะ มาดิ
An enemy has been defeated.
เพื่อนลิเลียมาช่วยเร็ว มันเดินไปแล้วเพื่อน อ้าวตีไม่โดน ตันโดน โอ้โหเลเตอร์ มาดิแล้วผมจะสวนจังหวะนี้ผมจะสวนไงผมจะสวนไง แล้วติผมมาผมจะสวนไงเรียบร้อยครับแต่ ตรงมาดีนะ อ่าแล้วไม่มีใครมากันบนอย่างงี้ ฟรีนะเนี่ย อ๋อ
ひな祭りは毎年祝うことができるが、こんなチャンスは
เอามาหลอกโผล่กลางอย่างนี้ได้ป้อมบนนะครับ
またとありませんよ。
โอเคเรียบร้อย มาหลอกไม่มากันเลนแฮะ อ้าวยังอยู่ตรงกลางอยู่เลย อ่าข้างบนไม่มีใครมากันอย่างนี้สวยเลยนะ เรียบร้อยตรงกลางได้คิวไปครับ สวยได้สองตัว
選ばれた歯茎ですこと。
แล้วก็ได้แดงมา
もっと盛大にしなくては。
วอฮาอยู่คนเดียวนะ เอาโอ้โหอันติว่าวเดี๋ยวไม่เป็นไรสตันโดนอยู่ ฮ่าฮ่าอันติว่าว จังหวะนี้ผมจะสวนนะ ปั่น สตันปั่นโอเคเรียบร้อยครับผม บัฟแดงเผานะ เกมนี้มัน easy เกินไปนะสิบสามสอง หนีก่อนจ้า ไม่ค่อยได้ทำอะไรนะเกมนี้ ชิลจัดเลยคิดซะว่าเรามารีวิว skin เฉยๆแล้วกัน มีฟ้านะเพื่อน
Your team has destroyed a tower.
แล้วผมเบรกครับ วาฮานอยู่บนนะ ตรงกลางน่าจะสี่ โฟสามละ
ひな祭りの桜餅は
อ้าวแล้วอเลสเตอร์ฟิกเกอร์จับอย่างนี้เสร็จผมเรียบร้อยแต่
大好き。
มาดิ มาดิ ปั่นจะตายแล้วเพื่อน สวย มานี่ โอ้โห ไปอยู่ในป้อมเฉยว่ะไม่เป็นไร เอ้าว้ามาทำไมคืนอย่างนี้เรียบร้อย โอ้โห กลับมาตายเฉย ไอ้หนุ่มนี้มันอยากตายว่ะ แล้วลาวิวแหลมจัด ลาวิวได้นะเพื่อน มาเพื่อนตามมา สวยตันสวย สวย สวยเรียบร้อยครับ double kill ของแบทแมนนะ เกมขาดเกิน
妖怪と契約しているからといって、
ต่อไปผมจะออกเป็นดาบวีคนะ
彼らと同じ側に立っているとは限りません。
ตรงกลางบวกเงี้ย
Has destroyed a tower. An ally has been defeated.
อ้าวไม่กลับบ้านอย่างนี้ ถึงคอมโบแตกครับผม
Onslaught.
ไปเพื่อนช่วยด้วย ช่วยด้วย โอเคครับ โอ้สวย แล้ววาร์ปกลับบ้านอย่างเท่ๆ
この舞はパーティーの余興ですわ。
โอ้โหโคตรสวยเลย อย่าลืมไปจัดกันนะทุกคน สองพันสี่ร้อย ปอง ดวงอย่างดีเอาแล้วฝ่ายตรงข้ามยอมแพ้ครับ อย่างนี้เรียบร้อย เนี่ย โชว์อันติไปทีหนึ่ง Victory โอเค แบทแมนได้ เอ็ม วี พี นะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับการรีวิว Veres ซากุระฟูบุกิ ผมสุ่มไปในราคา สองพันสี่ร้อยปองนะครับผมเพื่อนๆก็อย่าไปลืมไปสุ่มกันนะ
美しいものほど危険なものです。
โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม วันนี้ไปละ บ๊ายบายครับ